ในวันนี้ศาลอาญาจะนัดสืบพยานโจทก์ปากแรกนะคะในคดีหมิ่นประมาทค่ะกรณีที่นายขวัญชัยไพรพนานั้นมีการปล่อยคลิปเสียงตัดต่อของนายกรัฐมนตรีที่สั่งให้มีการสลายการชุมนุมของคนเสื้อแดงที่กระทรวงมหาดไทยนะคะขณะที่นายขวัญชัยนั้นก็ได้มาร่วมรับฟังการสืบพยานโจทก์ในครั้งนี้ด้วยหลังจากที่เพิ่งเดินทางกลับจากดูไบเมื่อช่วงเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ ในวันนี้ศาลอาญากรุงเทพใต้นัดสืบพยานโจทก์นัดแรกในคดีที่พนักงานอัยการจังหวัดอุดรธานีเป็นโจทยื่นฟ้องนายขวัญชัยไพรพนาหรือนายขวัญชัยสารคำแกนนำคนเสื้อแดงเป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจากกรณีที่ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นายขวัญชัยได้นำคลิปเสียงตัดต่อของนายอภิสิทธิ์ที่พูดถึงเหตุการณ์ที่คนเสื้อแดงบุกเข้าไปในกระทรวงมหาดไทยและสั่งการให้สลายการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงมาออกอากาศที่สถานีวิทยุชมรมคนรักอุดรคลื่นความถี่ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด เมกะเฮิรตซ์อย่างไรก็ตามอัยการโจทก์ได้แถลงต่อศาลว่าขอเลื่อนการสืบพยานโจทก์เฉพาะของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีออกไปก่อน เนื่องจากนายอภิสิทธิ์ติดภารกิจต้องเดินทางไปร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนายทหารที่ประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคตกณวัดทุ่งลาดย่าจังหวัดกาญจนบุรีโดยทนายจำเลยไม่ค้านศาลจึงเลื่อนให้นายอภิสิทธิ์สืบพยานในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้โดยในวันนี้พันตำรวจโทวิวัฒน์สิทธิสรเดชเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้ตรวจสอบคลิปเสียงดังกล่าวได้ขึ้นเบิกความเป็นปากแรกต่อศาลอย่างไรก็ตามในวันนี้นายขวัญชัยเดินทางมาร่วมฟังการขึ้นเบิกความของพยานโจทก์ด้วยแต่มาถึงช้ากว่ากำหนดนะคะโดยอ้างว่าเพิ่งจะเดินทางกลับจากการเยี่ยมพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่ดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งก็มาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ